การบริจาคเลือดมีความสำคัญอย่างมากในการใช้รักษาผู้ป่วย โดยเลือดและส่วนประกอบของเลือดที่เราบริจาคไปนั้น สามารถนำไปใช้ในผู้ป่วยที่มีการเสียเลือดมาก ทั้งในการรักษาผ่าตัด เสียเลือดจากอุบัติเหตุ หรือมีโรคที่ทำให้ไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดได้เอง โดยเลือดและส่วนประกอบของเลือดต่างจากยารักษาโรค เนื่องจากไม่สามารถซื้อขายได้ จำเป็นต้องได้มาโดยการบริจาคเท่านั้น 14 มิถุนายนเป็นวันผู้บริจาคโลหิตโลก เนื่องในวันผู้บริจาคโลหิตโลกปีนี้ เหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารร่วมกับโรงพยาบาลมุกดาหาร จัดกิจกรรมในวันผู้บริจาคโลหิตโลก เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 46 พรรษา 3 มิถุนายน 2567 และเพื่อเป็นการรณรงค์สร้างเสริมพลังของคนรุ่นใหม่ ให้ตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นผู้บริจาคโลหิต ให้มาเป็นผู้บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจเพิ่มขึ้น โดยมีนาวรยามุนราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานเปิดกิจกรรม ประชาชนให้ความสนใจร่วมบริจาคโลหิตเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ โรงพยาบาลมุกดาหารยังมีบริการด้านสุขภาพและการป้องกันโรคอาทิ บูธ30 บาทรักษาทุกโรค ให้ความรู้ด้านสุขศึกษาด้านสุขภาพ บริการคัดกรองสุขภาพ บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ คอตีบ บาดทะยัก สำหรับผู้ร่วมบริจาคโลหิตส่วนใหญ่ได้ร่วมบริจาคโลหิตเป็นประจำเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อมนุษย์และเพื่อสุขภาพที่ดี
ก็ถือว่าช่วยชีวิตคนนะคะ ได้บุญด้วย ได้บริจาคเลือดด้วย
ครั้งที่ 5 แล้วค่ะ มาทำบุญค่ะ รู้สึกปกติดีนะคะ สดชื่น <laughs>
ด้านนางอัญชลี กลามาพิจิตรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารยังได้กล่าวขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนและผู้บริจาคโลหิตทุกคนเพื่อให้โรงพยาบาลมุกดาหารมีปริมาณโลหิตที่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ป่วย
ภาพรวมดีมาก ใช้สถานที่ หอประชุม 250 ปี เพราะว่าเป็นสถานที่ที่กว้างขวางค่ะ แล้วเราสามารถที่จะแยกให้เป็นส่วนๆ เช่น ส่วนของผู้ที่มารอ ส่วนของผู้ที่บริจาคโลหิตแล้วนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะทำเป็นฐานต่างๆ ในเรื่องของการซักประวัติ การตรวจวัดความดัน ตรวจ ดูว่ามีภาวะโลหิตจางหรือไม่อย่างไรนะคะ แล้วเพิ่มเติมเนี่ยเรายังได้จัดสถานที่ในปีนี้เพื่อที่จะเน้นไปที่การดูแลสุขภาพของประชาชนชาวมุกดาหารด้วยการเชิญโรงพยาบาลมุกดาหารมาออกเป็นกิจกรรมที่จะตรวจสุขภาพนะคะ โดยใช้บัตร บัตรประชาชนเพียง1ใบนะคะ สามารถที่จะตรวจสุขภาพแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพ และยังมีรถโมบายที่สามารถที่จะเอ็กซเรย์ทรวงอกได้ด้วยนะคะ ผู้ที่มาบริจาคโลหิตเนี่ยเราถือว่าเป็นคนที่สำคัญมากนะคะ เป็นผู้ที่สภากาชาดไทยให้ความสำคัญอย่างที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ทั่วโลกเขาก็ให้ความสำคัญเช่นกัน ก็เลยเกิดเป็นวันผู้บริจาคโลหิตโลกขึ้นนะคะ ปีนี้มีเสื้อยืดจากสภากาชาดไทยถึง2แบบด้วยกันนะคะ ที่จะมอบให้กับผู้บริจาค แล้วก็ยังมีหน่วยงานเอกชนภาคธุรกิจที่นำของมาไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกต่างๆ ที่มาร่วมกับงาน ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็การประชาสัมพันธ์ก็ดีเยี่ยม เพราะว่า เราจะเห็นว่าตั้งแต่เปิดมาตอน 9 โมงเช้าก็จะมีคนมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 300 คนแล้วค่ะ ค่ะ ก็ ต้องขอบคุณนะคะ เพราะว่า เหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารก็ดูแลจำนวนโลหิตนะคะ ในจังหวัดก่อนให้เพียงพอในจังหวัดนะคะ เราก็มีโรงพยาบาลที่ ต้องใช้โลหิตมีผู้ป่วยนะคะ โดยเฉพาะโรงพยาบาลประจำจังหวัด โรงพยาบาลมุกดาหารเนี่ยเราก็จะมีผู้ป่วยเข้ามา แล้วก็ในการผ่าตัดหรือว่าในการที่จะรักษาเนี่ยก็ต้องใช้โลหิตนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการใช้พลาสมา แล้วก็มีเรื่องการใช้น้ำเหลืองนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นโลหิต1ถุงเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปแยกเป็นส่วนต่างๆ แล้วก็ช่วยผู้ป่วยได้หลายคนค่ะ
ในการบริจาคเลือดเป็นการเจาะเลือดออกปริมาตร 450 มิลลิลิตร ซึ่งไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริจาค เนื่องจากร่างกายมีการสร้างเม็ดโลหิตและส่วนประกอบของโลหิตมาทดแทนในส่วนที่เสียไป โดยสามารถบริจาคโลหิตได้ทุก 3 เดือน และการบริจาคเลือดยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยลดความเสี่ยงภาวะหลอดเลือดแดงตีบ เป็นการตรวจสุขภาพในเบื้องต้นไปในตัวอีกด้วย หวานวิภาแพงแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหาร รายงาน